นี่เป็นภาพที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษของฝรั่งเศสบุกโจมตีโรงพิมพ์ในเมืองดองมาแตอองโกเลอทางภาคเหนือของกรุงปารีสซึ่งนายเชริฟวัย สามสิบสอง ปีและนายซาอิดคูอาชีวัย สามสิบสี่ ปีผู้ต้องสงสัยสองพี่น้องก่อเหตุโจมตีสำนักงานนิตยสารชาร์ลี เอบโดหลบหนีเข้ามาจนมุมและตกอยู่ในวงล้อมของตำรวจค่ะ โดยทั้งคู่จับคนในโรงพิมพ์เป็นตัวประกันหนึ่งคน ตำรวจสามารถช่วยเหลือตัวประกันไว้ได้และยิงผู้ต้องสงสัยทั้งคู่เสียชีวิต หลังจากปฏิบัติการไล่ล่ายุติลงได้เพียงไม่กี่นาทีค่ะ เกิดเหตุจี้ตัวประกันขึ้นในซูเปอร์มาร์เก็ตทางตะวันออกของกรุงปารีสอีกเหตุการณ์หนึ่ง โดยตำรวจสามารถสังหารผู้ก่อเหตุได้ แต่ปฏิบัติการดังกล่าวทำให้ตัวประกันเสียชีวิต สี่ คน ตำรวจเสียชีวิตอีกสองนาย นอกจากนี้ยังมีตัวประกันบาดเจ็บสาหัสอีก สี่ คน มีรายงานว่าผู้ก่อเหตุชื่อนายอาเมดีกูลีบาลีซึ่งมีความเกี่ยวพันกับผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุโจมตีสำนักงานนิตยสารชาร์ลี เอบโดในกรุงปารีสค่ะ